Hey, light me up. I love when you groove like that. Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life.
สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตั๊กกับ Tak Get Boo อีกแล้วอ่ะตามหัวคลิปเลยเนาะกลับมาแล้วรีวิวนะห่างหายไปสักพักหนึ่งสำหรับรีวิวเอ่อเครื่องสำอางหรืออะไรที่เกี่ยวกับของผู้ชายเนาะกลับมาแล้วนะก็เป็นรีวิวของเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายอีกแล้วสำหรับแบรนด์นี้เนาะก็ตามหัวคลิปเลย หลายคนอาจจะไม่คุ้นเคยแบรนด์นี้เท่าไหร่นะแต่ถ้าบอกว่าเป็นแบรนด์ลูกในเครือของแบรนด์ Three เครื่องสำอางหรือสกินแคร์ชื่อดังจากแบรนด์จากญี่ปุ่นเนี่ยก็น่าจะคุ้นเคยกันเนาะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเนาะก่อนจะไปเจอตัวเขาเนี่ยก็บอกก่อนเลยว่าแบรนด์วันนี้ชื่อแบรนด์ว่า Fiveism เนาะเป็นแบรนด์ลูกหรือแบรนด์ในเครือของแบรนด์ Three นั่นเอง ซึ่งแบรนด์ Fiveism เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่มีเขาเรียกอะไรเครื่องสำอางเขาเป็นแบรนด์ที่ผลิตเครื่องสำอางภายเอ่อเครื่องสำอางสำหรับผู้ชาย โดยเฉพาะเนาะโดยใช้แบรนด์ชื่อแบรนด์ว่า Fiveism เนาะก็ผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยมีครบทุกอย่างเลย base หน้าเนาะเอ่อตั้งแต่รองพื้นแป้งเอ่อที่เขียนคิ้วอายแชโดว์น่าจะมีมั้งสึกไม่แน่ใจนะถ้าจำไม่ผิด แต่เขาจะไม่มีพวกงานแก้มงานลิปอะไรนี้นะลิปสึกจะมีแต่ลิปมันอะไรเงี้ยเนาะอ่ะก็ของเขาเรียกว่ามีผลิตภัณฑ์เยอะมากมีน่าจะเกือบสิบตัวเนาะแล้วก็แบรนด์เนี้ยเขามีปรัชญาของเขาหรือสี main หลักของเขาด้วยเดี๋ยวตักมาเล่าให้ฟังก่อนดีกว่านะว่าแบรนด์ Fiveism เนี่ยเขามีปรัชญาหรือว่าที่มาที่ไปยังไงเนาะมารู้จักแบรนด์ Fiveism กันมากขึ้นดีกว่าเนาะอ่ะถ้าขออนุญาตอ่านจากเว็บไซต์ Standard แล้วกันเนาะขออนุญาตนะครับเขาก็บอกว่าแบรนด์ Fiveism เนี่ยเป็นแบรนด์เมคอัพสำหรับผู้ชายเนาะจากประเทศญี่ปุ่นเนาะแล้วก็ตอนนี้เขามีเคาน์เตอร์อ่ะบอกกันเลยแล้วกันเนาะเคาน์เตอร์เนี่ยที่ขายอยู่เนี่ยจะไม่ได้อยู่ที่เอ่อเคาน์เตอร์ของแบรนด์ Three ทุกสาขานะเขาจะมีอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์เซ็นทรัลพารากอนเอ่อเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนเซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วก็ไอคอนสยามส่วนตัวตั๊กเนี่ยเราซื้อมาจากสยามพารากอนเนาะแล้วก็เขาบอกว่า Fiveism เนี่ยชื่อของเขาเนี่ยมาจาก Five คำว่า Five กับคำว่า ism เนาะ Five เนี่ยหมายถึงองค์ประกอบหลักของจักรวาลได้แก่ดินน้ำลมไฟและท้องฟ้า ส่วนคำว่า ism เนี่ยหมายถึงความเชื่อและก็หลักการเนาะโดยรวมกันก็คือเป็นหลักการเกี่ยวกับเอ่อทั้งห้าไม่มีสิ้นสุดสื่อถึงการไม่สิ้นสุดอะไรเงี้ยเนาะอะไรของเขาแหละแต่ขออ่านแค่นี้แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็สีของเขาเขาบอกว่าสีของเขาเนี่ยเอ่อโดยผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์เขาเนี่ยใช้โทนสีและดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์เรียบง่ายเนาะแล้วก็ได้แรงบันดาลใจมาจากความเคลื่อนไหวตามธรรมชาติในชีวิตประจำวันของหนุ่มๆเนาะถ่ายถ่ายทอดผ่านดีไซน์ในรูปทรงสี่เหลี่ยมและมีความโค้งมนโดยสีเมสีสัญลักษณ์หรือสี main ของเขาเนี่ยคือสี Light Greyish Blue เนาะเป็นสีที่สะอาดและอ่อนโยนแต่แฝงไว้ด้วยความแข็งแกร่งในฉบับและทรงพลังในแบบฉบับแข็งแกร่งและทรงพลังในแบบฉบับหนุ่ม Fiveism กูลตรีนั่นเองนะครับอ่ะจริงๆอย่างที่บอกว่าผลิตภัณฑ์เขามีเยอะนะแต่อ่านให้ฟังเลยว่ามีอะไรบ้างมีกันแดดเนาะมีเอ่อกันแดดสองตัวเนาะแล้วก็มีรองพื้นมีเอ่อ มอยเจอไรเซอร์ก็ primer แหละนะแล้วก็มีคอนซีลเลอร์เนาะมี contour มี eyebrow นะที่เขียนคิ้ว แล้วก็มีแป้งแป้งตกเอ่อแป้งเขาเรียกอะไรแป้งแป้งเซตเนาะอีกเนาะจริงๆตัวดังเขาสึกจะเป็นแป้งเซตมั้งถ้าจำไม่ผิดเนาะอ่ะก็ประมาณนี้ราคาก็ค่อนข้างมีราคาเหมือนกันนะราคาก็ค่อนข้างตามสไตล์แบรนด์ Three เนาะก็ประมาณนี้แล้วกันเราเรียนเรารู้จักแบรนด์เอ่อ Fiveism มากันพอสมควรละเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เรื่องของรีวิวกันเลยดีกว่าเนาะพูดถึงตัวที่ตั๊กจะรีวิววันรีวิววันนี้ดีกว่าแอบบอกก่อนว่าจริงๆอะตั๊กถ่ายคลิปเนี้ยไปแล้วรอบหนึ่งนะแต่ว่าคลิปมันมีเสียงรบกวนเยอะมากตั๊กเลยต้องถ่ายใหม่ก็เลยออกตัวไว้ก่อนว่าอาจจะไม่มีกล่องให้ดูนะกล่องตั๊กทิ้งไปแล้วเนาะกล่องเขาก็จะเป็นกล่องสีนี้แหละอะตามที่บอกว่า main สีของแบรนด์นี้เขาจะเป็นสี light grayish blue ใช่ป่ะสีก็จะเป็นประมาณนี้ อ่ะสีเขาก็จะออกเป็นอ่าถ้าที่เห็นด้วยตาเนี่ยถ้าดูในกล้องจะออกเป็นสีเทาใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วเขาจะมีความเป็นเทาๆผสมเอ่อสีฟ้าอะไรเงี้ยอ่อนๆเนาะสีสวยนะต้องบอกว่าสีสวยมากตัวแพ็กเกจเนี่ยเขาก็จะมีความเรียบหรูเนาะอ่ะมีความเรียบเท่ไม่ใช่เรียบหรูเรียบเท่เนาะก็ดีไซน์เขาจะเป็นดีไซน์แบบนี้เนาะอ่ะมีความโค้งมนแบบนี้เนาะอ่ะประมาณนี้เนาะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์ของแบรนด์อยู่บริเวณตรงหัวตรงนี้อ่ะคล้ายๆตาของอะไรนะ เออนารูโตะเรื่องนารูโตะกากาชิป่ะที่ตาตาวงแหวนหรือตาอะไรเออพอดีทำไม่ได้ตามไม่ได้ตามเนาะก็ดีไซน์ประมาณนี้เนาะอ่ะให้ดูดีไซน์ก่อนเนาะสำหรับตัวที่ตั๊กจะมารีวิววันนี้คือเป็นตัวรองพื้นเนาะเป็นรองพื้นแต่ว่าเขาจะใช้ชื่อว่าเออรู้สึกว่า Naked complexion bar เนาะ Naked complexion bar ต้องบอกเลยว่าผลิตภัณฑ์ของตัวเอ่อ Fiveism เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะออกมาเป็นลักษณะบาร์เกือบหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์เป็น shading เอ่อเป็น contour อะไรเงี้ยรู้สึกจะเป็นบาร์หมดเลยลิปเลิฟลิปก็ต้องเป็นบาร์แล้วเนาะเออก็ประมาณนี้เนาะตัวนี้อย่างที่บอกว่าเป็นรองพื้นเขารู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมดห้าสีเนาะมีทั้งหมดห้าสีรู้สึกเขาจะเริ่มแต่สี่ศูนย์หกจนถึงสี่ สี่สิบมั้งถ้าจำไม่ผิดเขาจะไม่มีสี่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าอะไรเงี้ยเนาะอ่ะเราใช้เป็นสีศูนย์หก Barley เนาะชื่อของเขาคือ Barley เราใช้เป็นสีเบอร์ศูนย์หกซึ่งจะเป็นสีสว่างสุดเลยมั้งเออถ้าถ้าถ้าจำไม่ผิดนะหรือเป็นสีรองสว่างสุดแหละนี่ไม่แน่ใจนะเออประมาณนี้เนาะเราใช้เป็นเบอร์ศูนย์หกเนาะก็เดี๋ยวแกะให้ดูเลยแล้วกันว่าผลิตภัณฑ์เป็นยังไงเนาะผลิตภัณฑ์มาก็จะเป็นลักษณะแบบเป็นบาร์เนาะเป็นบาร์แบบนี้เป็นแท่งแบบนี้เนาะ ก็วืบหมุนออกมาก็จะเจอตัวที่เป็นผลิตภัณฑ์เนาะอาจจะเห็นว่าเราใช้ไปแล้วเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตทาด้านนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวจะทาให้ดูบนมือก่อนเนาะ ก็จะเห็นว่าสีเขาก็จะเป็นเออมีความเขาเรียกอะไรมีความ ออกเหลืองแต่ก็ยังมีติ่งชมพูอยู่อะเออ ชอบมีติ่งชมพูแต่ตรงนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะเนื้อมันบางมากบอกเลยว่าเนื้อมันบางมากเนื้อเขาเนื้อเนื้อเนื้อเขาเนี่ยจะลักษณะเป็นเออเป็นครีมครีมเนาะแต่เกลี่ยง่ายแล้วก็มีความรู้สึกเป็นแป้งๆหน่อยๆเนาะเออทาแล้วก็จะรู้สึกว่าจะให้ผิวผิวที่สว่างขึ้นเนาะผิวที่สว่างขึ้นอืมประมาณนี้ ไม่มีกลิ่นนะบอกเลยไม่มีกลิ่นน้ำหอมส่วนใหญ่แล้ว ผลิตภัณฑ์ของเขาเรียกอะไรของผู้ชายชอบใส่กลิ่นแบบสปอร์ตสปอร์ตมาแต่บอกเลย Fiveism ไม่มีกลิ่นเลยนะจ๊ะ ไม่มีกลิ่นน้ำหอมเลยอ่ะเดี๋ยวทาให้ดูอีกทีหนึ่งอาจจะมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยลักษณะเขาจะเป็นแบบเนื้อแบบเนี้ย เห็นไหม ยังไงจะถ่ายรูปให้ดูทีแล้วกันเนาะอ่ะเห็นปะเออแล้วก็ เกลี่ยเกลี่ยง่ายนะลักษณะเป็นเกลี่ยง่ายแล้วก็จะรู้สึกเป็นแป้งๆหน่อยๆอืมเกลี่ยง่ายประมาณเนี้ย เขาก็จะให้ผิวที่สว่างขึ้นเนาะแล้วก็เดี๋ยวเขามีวิธีการทาด้วยนะเดี๋ยวเราจะเปิดวิดีโอให้ดูใน YouTube ของตัวเอ่อ Fiveism ของเขาเนี่ยเขาก็จะมีบอกวิธีทาอยู่นะ เนี่ยเขาให้ทาแบบเนี้ยเห็นปะให้ทาเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยเดี๋ยวตั๊กจะใช้วิธีทาแบบของเขาเลยนะเดี๋ยวจะลองดูเนาะว่ามันจะเป็นยังไงเนาะเนี่ยจะทาแบบเขาที่เขาทาให้ดูเลยเนี่ยอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ มาเดี๋ยวเรามาลองทากันดีกว่าเนาะอืม เดี๋ยวจะทาแบบที่เขาบอกเลยนะอ่ะบอกก่อนหน้าตั๊กลงแค่สกินแคร์กันแดดมาแค่นั้นเนาะไม่ได้ลงอะไรอย่างอื่นเลยเนาะเออพรามง primer แป้งเปิ้งอะไรจะไม่ลงเนาะ base หน้าวันนี้เดี๋ยวจะลงแค่ตัวนี้ตัวเดียวเนาะเดี๋ยวมาทดสอบประสิทธิภาพกันด้วยเนาะอ่ะเดี๋ยวจะทาแบบที่เขาบอกก่อนเลยแล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเบิกตัวกระจกเหมือนเดิมเนาะอ่ะจะทาแบบที่เขาบอกเขาบอกว่าให้เปิดออกมาประมาณห้า ห้า ห้ามิลลิเมตรมั้งก็ประมาณนี้ป่ะอ่ะโอเคเนาะเขาทาแบบนี้ใช่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะทาตามเขาเลยนะ แล้วก็อย่างนี้ อืม นี่ทาตามเขาเด้ๆเลยนะอ่ะ เห็นป่ะโอเคอ่ะแล้วก็ทาตรงนี้ ปึ๊บเห็นป่ะแต่พอทาที่หน้าเนี่ยเหมือนชนเผ่าเลยเลยเนาะอ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะใช้นิ้วนิ้วเกลี่ยนะแต่ขออนุญาตใช้นิ้วเกลี่ยเลยอืม ก็อย่างที่บอกเลยทาปุ๊บจะรู้สึกเป็นแป้งๆเลยอ่ะเออเป็นแป้งๆเลยอ่ะแล้วก็เกลี่ยง่ายมากแล้วก็บางมากด้วย <laughs> ตามสไตล์เนาะตามสไตล์เมคอัพของผู้ชายอ่ะเอออย่างนี้แหละถูกต้องแล้วเนาะ อืมดังนั้นถ้าเมคอัพผู้ชายที่เขาบอกว่าสำหรับผู้ชายเนี่ยมันจะมีอยู่สองอย่างอ่ะเน้นทาง่ายไม่ปกปิดอืมแค่นั้นแหละเนาะแล้วก็คุมมันเอออีกอย่างหนึ่งคุมมันเนาะอย่าไปคาดหวังว่ามันจะแบบปกปิดอะไรขนาดนั้นนะเออ อืม แล้วก็ดีอย่างหนึ่งนะทาแล้วก็ไม่ค่อยติดหนวดด้วยเออมันก็มีติดบ้างอะแต่ไม่ได้เยอะอืม อ่ะ อันนี้ทารอบแรกทาตามสไตล์ที่เขาแบบที่เขาบอกเลยอ่ะ เนี่ย ทาง่ายมากเหมือนทาเหมือนทาแป้งอ่ะเออจริงๆเหมือนทาแป้งจริงทาเสร็จแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนทาแป้งเพราะมันเนื้อมันจะเป็นแป้งๆไปเลยก็ matte ไปเลยเนาะถามว่าปกปิดอะไรไหมอ่ะเออเนี่ยเห็นปะแล้วจะมีรอยฝ้ารอยแดงอยู่ตรงเนี้ยก็เหมือนเดิมเนาะก็ยังมีอยู่เห็นชัดเจนแต่แค่ใบหน้าเราโดยรวมอ่ะมันจะสว่างขึ้นมันจะดู bright ขึ้นดูสดใสขึ้นดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นอ่ะอย่างหน้าแบบเหนื่อยๆล้าๆหรืออะไรเงี้ยมันก็จะดูดูสดใสขึ้นแต่อย่างเราเนาะก็ขออนุญาตเพิ่มตรงบริเวณเอ่อตรงนี้ทีหนึ่งแล้วกันนะขออนุญาตป้ายแบบที่เขาบอกให้ป้ายอ่ะนะแบบนี้นะขออนุญาตป้ายที่หน้าแก้มนิดนึงแล้วกันเนาะแค่นี้พอเนาะเดี๋ยวหลุดคอนเซ็ปต์เขา <laughs> อ่ะโอเคแล้วเราก็จะใช้ ใช้ตัวนิ้วนี่แหละเกลี่ย จะใช้นิ้วนี่แหละเกลี่ย นี่ถ่ายอยู่รอบนึงนะ อ่ะ ก็ คือถามว่ามันปกปิดอะไรมันก็ไม่ได้ปกปิดอะถามว่ามันปกปิดอะไรไหมก็ไม่ได้ปกปิดอะไรสักนั้นอะเออก็อย่างที่เห็นนะนะ อืมเนาะ แต่ก็แอบรู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีการเบลอหลุมขุมขนได้นิดนึงนะเออหรือคิดไปเองหรือเปล่าไม่รู้นะแต่รู้สึกว่าเขาเบลอหลุมขุมขนได้ ดีได้ค่อนข้างดีประมาณนึงแต่เรื่องปกปิดเนี่ยก็ไม่ได้ปกปิดอะไรหรอกความรู้สึกตอนนี้ก่อนแล้วกันเนาะอย่างแรกคือ matte เหมือนแป้งเลยคือไม่รู้สึกเหมือนเราไม่ได้ทาตอนนี้ไม่ได้เหมือนรู้สึกว่าทาเครื่องเครื่องสำอางลงไปบนหน้าเลยอะเออแต่แค่มันรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่าหน้ามันจะสว่างขึ้นเนาะหน้าโดยรวมเนี่ยมันดูดีขึ้นสว่างขึ้นตักรู้สึกว่ามันแอบมีเบลอหลุมขนได้ได้ค่อนข้างโอเคประมาณหนึ่งแต่เรื่องปกปิดก็อย่างที่บอกมันไม่ได้ปกปิดอะไรอะเนาะเห็นก็ยังเห็นอยู่เนาะขนาดทาซ้ำแล้วดังนั้นก็อย่าไปคาดหวังเรื่องปกปิดอะไรทั้งส่งทั้งสิ้นเนาะก็ประมาณนี้อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวไป finish หน้าก่อนนะเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งเนาะต่อไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะบอกว่าไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวให้ดูรูปก่อนเนาะขึ้นรูปก่อนก่อนแต่งก่อนก่อนลงกับหลังลงอ่ะตัว Fiveism Naked complexion bar เนาะก็จะเห็นว่าประมาณนี้ก็จะเห็นว่าความแตกต่างของหน้าเนี่ยมันก็จะไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไรไม่ได้ต่างกันเยอะเนาะก็จะเห็นว่ามันก็หน้าโดยรวมก็ยังบงๆอยู่แหละแต่แค่มันดูมีความสว่างสดใสขึ้นเนาะอ่ะทีนี้มาดู finish หน้ามั่งประมาณนี้นี่ finish หน้าเสร็จแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าไปทำอะไรมาบ้างเนาะก็ base หน้าไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนาะแล้วก็ไปทำเพิ่มมาแค่ทาลิปลิปก็ใช้เป็นลิปของ Fenty Beauty ต้องบอกว่าชอบสีนี้มากชอบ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 เบอร์ศูนย์หกเนาะถ้าถ้าจำไม่ผิดนะเบอร์ศูนย์หกเนาะอ่ะแล้วก็ใช้ตัว ดาชูเหมือนเดิม shading คู่ใจของตาตัวนี้ชอบมากเนาะแล้วก็เอ่อใช้ brow coat เนาะ brow coat ของ โฟร์ ยู ทู อ่ะตัวไปไหนแล้ววะ ไปไหนล่ะเออนั่นแหละอาหารเชื่ออาจจะละ <laughs> อยู่นี่อ่ะ brow coat ตัวนี้เนาะของ โฟร์ ยู ทู อันนี้เป็นเวอร์ชันแรกนะเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะทำรีวิวด้วยนะเขาออกเวอร์ชันสองมาแล้วเดี๋ยวจะมาทำรีวิวว่าเวอร์ชันหนึ่งกับสองต่างกันยังไงอ่ะเดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็เอ่อไปทำอะไรมาอีกวะลืมเลย <laughs> งงอ่ะโอเคแล้วก็เอ่อฉีด facial spray เนาะฉีด facial spray อ่ะแค่นี้แหละเออที่ทำมาอย่างที่เห็นเนาะก็จะเห็นว่าหน้าเนี่ยโดยรวมอ่ะมันก็ดูสดใสขึ้นแหละเออแต่ว่าไอ้รอยอะไรต่างๆเนี่ยจริงๆถ้าดูในกล้องเนี่ยจะดูมันดูดีขึ้นค่อนข้างเยอะเนาะแต่จริงๆถ้าเราดูด้วยกล้องเนี่ยก็จะเห็นว่ารอยต่างๆเนี่ยก็ยังอยู่แหละเออก็ยังอยู่ครบอ่ะเอออยู่ครบทุกอย่าง อยู่ครบมีการเบลอบ้างนิดหน่อยแหละเออมีการเบลอบ้างนิดหน่อยหน้าโดยรวมดูสว่างขึ้นดีขึ้นดูสดใสขึ้นดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นนั่นแหละเอออย่างที่ว่าแต่ต้องบอกว่าณตอนนี้ไม่รู้สึกหนักผิวเลยไม่รู้สึกว่าเหมือนเราลงรองพื้นหรืออะไรทั้งสิ้นเลยเนาะ คือข้อดีของเขาอ่ะคืออย่างแรกทาไปแล้วมันค่อนข้าง matte เป็นแป้งไปเลยอ่ะเออเนี่ยตอนนี้มีความรู้สึกเหมือนเป็นแป้งที่ผิวเออ matte เป็นแป้งไปเลยแล้วก็อย่างที่บอกว่าลงง่ายทาง่ายเกลี่ยง่าย matte เนาะ matte ไปเลยแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยเออไม่มีกลิ่นด้วยแล้วก็ได้ลุคก็ออกมาประมาณนี้แล้วกันเนาะอ่ะเดี๋ยวไงเดี๋ยวจะลองให้ด้วยแล้วกันเนาะว่าการคุมมันเป็นไงบ้างเพราะค่อนข้างจะสำคัญนะเรื่องของเมคอัพสำหรับผู้ชายเรื่องคุมมงคุมมันอะไรเงี้ยค่อนข้างจะสำคัญตอนนี้ ถ้าแต่งหน้าเสร็จคือบ่ายสองยี่สิบยี่สิบสองเนาะก็ตีสักบ่ายสองยี่สิบแหละอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันอีกทีตอนสักประมาณทุ่มสองทุ่มแล้วกันเนาะประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่องของความคุมมันว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะเมื่อผ่านไปหลายๆชั่วโมงอ่ะวันนี้ตรงนี้แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเจอกันทีกันตอนเย็นเนาะอ่ะกลับมาทุกคนตอนนี้ก็เมื่อกี้เราถ่ายเสร็จประมาณบ่ายสาม กว่าๆใช่ไหมตอนนี้อ่ะ สองทุ่มแล้วเนาะสองทุ่มแล้วก็ถือว่าผ่านไปประมาณเท่าไหร่หกชั่วโมงถูกปะสี่โมงห้าโมงหกโมงหนึ่งทุ่ม เอ้ยบ่ายสองโทษทีเราอัดเอาเราแต่งหน้าเสร็จประมาณบ่ายสองนะโทษทีใช่ป่ะบ่ายสองถูกไหมก็บ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ผ่านไปแล้วประมาณหกชั่วโมงถูกไหม อ่ะก่อนที่จะพูดอะไรให้ดูสภาพหน้าก่อนอืม เดี๋ยวตั๊กจะถ่ายรูปให้ดูด้วยเนาะจะถ่ายรูปให้ดูด้วยเนาะว่าที่สภาพหน้าตอนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะดูจากรูปถ่ายจะชัดเจนกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวดูรูปไปด้วยแล้วกันเนาะอืม ก็จะเห็นว่าสภาพหน้าโดยรวมตอนนี้มีความมันเออมีความมันเดี๋ยวที่บอกก่อนวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่ในบ้านเนาะแล้วก็สภาพอากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนแล้วก็มีฝนตกด้วยเนาะก็จะเห็นว่าแล้วก็อยู่ในห้องเนี่ยเออแต่ก็ไม่ได้เปิดแอร์ถ้าเพิ่งมาเปิดตอนเย็นๆประมาณห้าโมงหกโมงนี่เองเนาะนอกนั้นอยู่ในห้องเปิดแต่พัดลมเนาะอ่ะสภาพหน้าที่ได้ที่เห็นก็จะเป็นอย่างนี้ อ่ะจะเห็นว่าเริ่มมีความมันเนาะความมันเนี่ยเริ่มออกมาเนาะจมูกเอ่อหน้าหน้าแก้มหน้าผากเนี่ยเริ่มมีความหมดความมันหมดแล้วแต่ต้องบอกว่ามันเป็นความมันที่มันไม่เยิ้มอ่ะเออไม่รู้จะอธิบายไงดีมันเป็นความมันที่มันไม่เยิ้มมันเป็นความมันที่เหมือนถูก เขาจะบอกไงเหมือนเหมือนเหมือนถูกแป้งอะไรฟิล์มมันบางเอามันมันมันเคลือบเอาไว้อ่ะมันก็เลยดูเป็นความมันที่มันไม่เยิ้มมันเป็นความมันที่สวยอ่ะเออต้องบอกว่าเนี่ย ถือว่าเป็นความมันที่สวยเลยนะอืมเนี่ย เห็นปะมันไม่ได้มีความเยิ้มอะไรออกมาเลยเนี่ยเออแล้วหน้าตอนนี้รู้สึก matte ก็ยัง matte อยู่เนาะยัง matte อยู่ยังค่อนข้าง matte อยู่เออต้องบอกก่อนเออถ้าใครตามตั๊กมาเยอะๆหรือมาตลอดก็จะรู้ว่าเป็นคนผิวมันมากๆมีเหงื่อเยอะค่อนข้างเยอะเวลาหน้ามันเนี่ยเยิ้มแบบเยิ้มเลยเนาะต้องถือว่าคุมมันดีมากเลยนะคุมมันดีมากเลยอะเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันอีกทีอีกนิดนึงด้วยกันเหมือนเดิมเนาะเราลองใช้อ่ากระดาษซับมันแล้วกันกระดาษซับมันนี้เป็นของบูจิเนาะเราไม่เคยบอกเลยอืม อ่ะเดี๋ยวจะซับให้ดู แล้วมันเกิดเป็นความมันไหมอ่ะต้องบอกว่าเนี่ย เท่าที่เห็นด้วยตาเนี่ยมันก็มีความมันออกมานะเออมันมีความมันนะ แต่แปลกไหมมันเป็นความมันที่มันไม่เยิ้มอ่ะเออมันเป็นความมันที่ที่มันถูกแบบไอ้นั่นไว้อ่ะเออแต่ถือว่ามันเป็นความมันที่ที่กำลังพอดีอ่ะอืมถามว่ามีความมันไหมก็มีอย่างที่บอกอ่ะเออแต่มันไม่ได้เยิ้มไม่ได้ หยาเออไม่ได้เยิ้มไม่ได้หยาเห็นปะก็มีความมันแต่เป็นมันที่มันแบบไม่ได้เปียกไม่ได้แบบเยิ้มเออถือว่าเขาคุมมันดีนะเพราะว่าอย่างที่บอกเป็นคนหน้ามันมากเนี่ยแต่พอซับแล้วเนี่ยก็โอเคขึ้นเลยเนี่ยอ่ะพอซับแล้วเนี่ยก็ซับแล้วซับเลย พอซับปุ๊บก็ถือว่าดูดีเหมือนเดิมกลับมาดูดีเหมือนเดิมอืม เห็นไหม เออต้องบอกว่าดีมากเลยต้องถือว่าเป็น เอ่อเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายอีกอันหนึ่งที่ตั๊กประทับใจที่สุดแล้วตั้งแต่ใช้มาเนาะแต่ก่อนที่จะไปพูดถึงตรงนั้นสรุปกันเออมาอีกเรื่องหนึ่งเนาะว่าความติดทนเขาอยู่กัน ไม่ใช่อยู่กัน <laughs> อยู่ติดหน้าแค่ไหนเนาะใช้เอ่อตัวเดิมเนาะ เอ็ม เค ยู พี เนาะ ของไต้หวันเนาะใช้สำลีลองเช็ดดู อืม เนาะ แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเอออย่างที่เห็นนะตักลงหน้าแก้มอะตักลงซ้ำสองทีใช่ไหมก็ถือว่ายังอยู่ ก็ถือว่ายังอยู่อยู่เยอะเห็นปะ ไม่งั้นหน้ามันก็ต้องเยิ้มแล้วแหละเพราะว่าตักคิดว่าไอ้ตัวนี้มันคุมมันอยู่อะเออเห็นปะ ก็ถือว่าอยู่สักประมาณห้าหกห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ได้อะเนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ได้เลยที่มันยังเหลืออยู่บนหน้าเห็นปะอืมดังนั้นโดยสรุปนะเดี๋ยวเราสรุปตรงนี้เลยแล้วกันเนาะอ่ะขอหยิบผลิตภัณฑ์ก่อนเนาะอ่ะสรุปเนาะตัวนี้ถ้าอย่างที่บอกไปขอสรุปอีกทีอ่ะ Fiveism เนาะเอ่อ Naked complexion bar ตัวนี้เนาะอ่ะตอนนี้ไฟมันจะสว่างว่าสว่างจ้าเกินไปหน่อยนะไม่เป็นไรอ่ะอย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นเรื่องคุมมัน คุมมันดีถือว่าดีมากเลยแล้วก็เอ่อติดทนก็ถือว่าติดทนนะค่อนข้างติดทนเพราะอย่างที่บอกนะไม่ได้ลงแป้งอะไรซ้ำเลยนะเนี่ยเบสผิวคือตัวนี้ตัวเดียว แล้วก็ให้ลุคที่ยังสวยขนาดนี้ดังนั้นเนื้อตัวนี้อย่างที่บอกว่าเนื้อไม่ปกปิดเนาะไม่ค่อยปกปิดแต่บางพรางรูขุมขนได้ค่อนข้างดี เนื้อเป็นเกลี่ยง่ายมากๆทาได้ง่ายๆมากๆเออบางเบา ไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเหมือนทาเครื่องสำอางหรือเมคอัพบนหน้าเลยที่สำคัญตัวนี้ไม่มีกลิ่นนะจ๊ะเออปกติแล้วเมคอัพผู้ชายอ่ะชอบเป็นแบบ เออเขาเรียกอะไรนะชอบมีกลิ่นทำกลิ่นให้มันแบบสปอร์ตอ่ะอันนี้ไม่มีกลิ่นเนี่ยบอกเลยไม่มีกลิ่นอ่ะดมอีกทีก็ได้ เนี่ยไม่มีกลิ่นไม่มีกลิ่นอะไรเลยเออถือว่าเป็นตัวแรกที่ตักเจอเลยนะที่มันไม่มีกลิ่นอ่ะเออตัวเนี้ยไม่มีกลิ่น ถือว่าดีมากๆดังนั้นเดี๋ยวตักขอให้ดาวเลยแล้วกันนะน่าจะรู้แล้วว่าตักให้กี่ดาวเนาะอ่ะสำหรับ complexion bar เอ่อ Naked complexion bar ของ Fiveism ในเครือ Three ตักให้ห้าดาวไปเลยจ้าก็ต้องห้าดาวแล้วเนาะดีขนาดนี้ยังไม่ได้เออไม่ได้ต้องไม่มีอะไรติเลยอะถ้าพอมีเงินอะเออมีเงินพอจ่ายได้อะแนะนำตัวนี้เลยไปใช้เลยแนะนำเลยแหละถือว่าเออเป็นเมคอัพสำหรับผู้ชายที่ค่อนข้างดีเลยทีเดียวเนาะอ่ะแนะนำเลยตัวนี้นะก็ไปลองซื้อดูแล้วกันแนะนำตักแนะนำจริงๆอ่ะลองไปดูเนาะอย่างที่บอกหาซื้อได้ที่ไหนบอกไปแล้วเนาะอ่ะวันนี้คลิปนี้ก็ปิดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องช่อง Target Boo ด้วยเนาะแล้วก็กลับมาพบกันอีกทีในคลิปต่อไปแล้วกันวันนี้ตักไปก่อนนะฮะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ
Hey, light me up. I love when you groove like that. Boy, can't you talk to me? It's what I want the most in my life.